พวกเราเคยได้ยินคำว่าวิปัสสนาไหม งั้นวิปัสสนาเนี่ยมีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะศาสนาอื่นไม่มี ไม่มีใครค้นพบศาสตร์อันนี้เลย มีพระพุทธเจ้าค้นพบขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักวิปัสสนานะ เรายังห่างไกลกับความเป็นชาวพุทธมากเลย ศาสตร์แห่งการรู้ทันใจตัวเองนะหรือศาสตร์แห่งการรู้จักตัวเองนะเป็นศาสตร์สำคัญ ของพระพุทธศาสนา พวกเราอย่าไปตื้นถึงขนาดคิดว่าศาสนาพุทธนะแค่ว่า ถึงวันเกิดทีหนึ่งก็ไปใส่บาตรไปทำบุญทีหนึ่งถวายสังฆทาน ช่วงไหนดวงไม่ดีก็ไปเสี่ยงเซียมซีไหว้พระปิดทอง ถวายไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นมันบูชาเทวดา แบบบูชาเทวดา หรือตายไปเอาศพไปไว้ในวัด ไปเผาศพในวัด ความเป็นชาวพุทธไม่ได้อยู่ที่เปลือก แค่นั้นหรอก ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบ ประเพณีแค่นั้นหรอก แล้วการเป็นชาวพุทธก็ไม่ใช่แค่การทำทาน ถึงปีหนึ่ง คนก็มาเรียอะไรย ให้ใส่ซอง บางที่นะซองเยอะมากเลย เยอะกว่าเงินเดือนอีก ถึงปีนะ น่าเบื่อมากเลยวัดต่างๆนะส่งซองมาให้เป็นปึกๆเลย แค่ใส่สมัยหลวงพ่อทำงานนะแค่ใส่ซองละร้อยเนี่ยเงินเดือนเกือบหมดแล้ว โอ้เยอะมากเลย ชาวพุทธไม่ใช่มีหน้าที่แค่ใส่ซองทำบุญเวลาเขาเรียอะไร สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาลาการประเรียนสร้างโน่นสร้างนี่ ก็เรียอะไรกันเราก็จ่ายเงินไปเรื่อยๆบอกนี่เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องทำที่จริงคนศาสนาอื่นเขาก็ทำไม่ต้องเป็นชาวพุทธหรอกอย่างมุสลิมนะ ถึงปีเขามีสกาด คือต้องเสียภาษีสังคมต้องจ่าย คนที่มีกำลังมีรายได้นะต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่งนะให้กับสังคม ไปช่วยเหลือคนซึ่งเขาขาดแคลนเห็นไหมศาสนาอื่นเขาก็มี งั้นไม่ใช่ว่าเราไปทำทานแล้วก็เนี่ยเราเป็นชาวพุทธแล้วล่ะ ยังห่างไกลมาก หรือบางคนก็สูงขึ้นมาหน่อย พวกแรกนะต่ำต้อยที่สุดเลยคิดว่าเป็นชาวพุทธเพราะทำประเพณีแบบพุทธ ทำบุญใส่บาตรวันเกิดวันตายอะไรต่ออะไร พวกหนึ่งก็ขยับขึ้นมาหน่อยคิดว่าถ้าทำทานแล้วก็เป็นชาวพุทธยังไกลกว่าความเป็นชาวพุทธมาก หรือคิดว่ารักษาศีลแล้วก็เป็นชาวพุทธ ที่จริงศีลมีมาก่อนพระพุทธเจ้า ศาสนาอื่นเขาก็มีศีลมีอย่างของเขา ศาสนาแต่ละศาสนาเขาก็สอนจริยธรรม ทำอย่างนี้ดีทำอย่างนี้ไม่ดีให้ทำอย่างนี้ไม่ให้ทำอย่างนี้เขาก็สอนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็แตกต่างกันบ้าง อย่างศาสนาพุทธเราไม่ให้กินเหล้า พวกคริสต์เนี่ยกินได้นะกินได้ ประเทศเขาหนาวนะ เราร้อนกินเหล้าเข้าไปแย่เลยนะ การถือศีลมันดีไหมดี แต่มันยังไม่ได้เครื่องยืนยันว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง นี่บางคนก็ต้องเป็นชาวพุทธให้ดีกว่านั้นอีก ไปเข้าวัดไปเข้าคอร์สไปนั่งสมาธิกันเนี่ยนั่งสมาธินี่แหละเป็นชาวพุทธ ไอ้นั่นก็ยังไกลกว่าการเป็นชาวพุทธอีก สมาธิมีมาก่อนพระพุทธเจ้า ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชนะ สิ่งแรกที่ท่านทำก็คือไปหาฤาษีไปฝึกนั่งสมาธินั่นแหละ แล้วนั่งสมาธิไปเรื่อยๆแล้วท่านก็พบว่านี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เพราะเรานั่งสมาธิจิตใจสงบมันอยู่ชั่วคราว ไม่นานนะพอออกจากสมาธิมาใจก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม แล้วถ้าลองสังเกตให้ดีนะพวกที่นั่งสมาธิมากๆเนี่ย วันไหนที่สมาธิเสื่อมนะจะร้ายมากกว่าคนปกติมันเก็บกดมานานทำเป็นเรียบร้อยมานานทำเป็นดีมานาน งั้นลำพังการไปนั่งสมาธินะ มันก็ยังไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันนะว่าเป็นชาวพุทธ การมีระเบียบวิธี ประเพณีต่างๆ การทำทานการรักษาศีลการนั่งสมาธิ มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า แล้วอะไรที่ทำให้ศาสนาพุทธเราไม่เหมือนคนอื่น ไม่มีใครเลยนะไม่มีศาสดาองค์ไหนเลยที่สอนสิ่งนี้ นั่นคือการเจริญปัญญา พระพุทธเจ้าท่านยืนยันนะบอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปัญญาไม่ใช่ความฉลาดรอบรู้ด้วยการที่อ่านอ่านเอาฟังฟังเอาหรือคิดคิดเอานะ ปัญญาที่จะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้จริงๆเนี่ยเป็นปัญญาจากการเห็นเอา ปัญญาจากการเห็นความจริงของกายปัญญาจากการเห็นความจริงของใจ การเห็นความจริง การเห็นเนี่ยภาษาบาลีเรียกปัสสนะ การเห็น พวกเราเคยได้ยินคำว่าวิปัสสนาไหม งั้นวิปัสสนาเนี่ยมีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะศาสนาอื่นไม่มี ไม่มีใครค้นพบศาสตร์อันนี้เลย มีพระพุทธเจ้าค้นพบขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักวิปัสสนานะ เรายังห่างไกลกับความเป็นชาวพุทธมากเลย งั้นต้องเรียนให้รู้เรื่องนะว่าวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรการทำสมาธิให้จิตสงบเรียกว่าสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานมาจากคำว่าวิคำว่าปัสสนะ ปัสสนะว่าการเห็นวิแปลว่าแจ้งเห็นแจ้งเห็นตรงตามความเป็นจริง เห็นอะไรตรงตามความเป็นจริง เห็นรูปนามกายใจนี้ตรงตามความเป็นจริง กายกับใจเรานี้แหละคือสิ่งที่เราคิดว่าคือตัวเราคือของเราใช่ไหม ถ้าไม่มีร่างกายไม่มีจิตใจนี้นะ ลูกเมียมันก็มีไม่ได้ ทรัพย์สมบัติมันก็มีไม่ได้ งั้นการที่จะไปครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเริ่มมาจากการที่ว่ามันมีกายมีใจอยู่ เพราะฉะนั้นการมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจเนี่ยนะเป็นศาสตร์ที่อัศจรรย์ที่สุดเลย ฟังแล้วเหมือนลึกลับเหมือนยากแต่หลวงพ่อยืนยันอย่างหนึ่งนะถ้าค่อยๆเรียนไปกับหลวงพ่อ หรือฟังซีดีสักเดือนสองเดือนเนี่ยเราจะสามารถ เห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นใจอย่างที่ใจเป็นได้แล้วเราจะรู้สึกว่า ชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในความฝันตลอดเวลาเลย เรายังไม่เคยตื่นขึ้นอย่างแท้จริงเลย ทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานะเราก็มีความรู้สึกว่าเราตื่นทุกวัน